ทุกคนเรามีอะไรจะเล่าให้ฟัง เราเคยไปทัศนศึกษาตอนมหาลัยกับอาจารย์ ที่เขาใหญ่แล้ว เอ้ยตอนนั้นนอนนครปฐมแล้วมั้ง แล้วทีเนี้ยไอ้ผ้าเนี้ยก็อยู่อย่างนี้ อยู่อย่างนี้ มันอยู่สูงมากเลยนะทุกคน คือมันอยู่สูงเนาะ เราอาบน้ำเสร็จเราอะไรเสร็จเราก็เอาไว้อย่างนี้ แล้วก็ พอหัวเข้าไป เพราะว่าขนาดมันได้ไงทุกคน พอเราเช็ดเช็ดเช็ดเสร็จนะ แล้วเราก็เอามาดู ตอนที่เราเสร็จแล้วผมใกล้แห้งแล้วจะมาเป่าผมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็มาดู Welcome ทุกคน <laughs> Welcome เขาต้อนรับเราดีมากเลยทุกคน เออ นี่แหละเรื่องเล่า นี่นะทุกคน <laughs> คงไม่มีใครโง่เหมือนเราหรอก <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย